สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในช่อง Gaming with Peace and Friends นะครับ ซึ่ง ตอนนี้เราอยู่กันในคลิป สอน โหลดเกม One Piece Fighting Path กับ วิธีการสมัครจากแอป x7game นะครับ ซึ่งนี่คือวิธีง่ายๆเลย อย่างแรกคุณต้องโหลดแอป x7game มาก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้หาได้ทั่วไปเลยเนาะ ซึ่งพอขึ้นมาอย่างนี้ คุณ search ไปเลย หรือไม่มันก็ขึ้นมาเองนะครับ ก็คือเป็นเกม One Piece Fighting Path ซึ่ง ผมจะบอกอะไรนิดนึงก็คือ วิธีการตั้งค่าให้มันเล่นง่ายๆเนาะ เดี๋ยวผมทำให้มันดูเหมือนคุณไม่เล่นใน แอป Emulation เลยนะครับ นี่เนาะกดเปิดไปได้เลย แต่ว่าตอนคุณโหลดเสร็จมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ โอเค นี่ไง มาแล้วครับ ตอนนี้ก็รอมันโหลดให้เสร็จนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ ซึ่งมันก็จะโหลดอย่างนี้เลย แต่ว่าท่านผู้ชมมันจะมีโหลด2รอบเนาะ ซึ่งพอมันโหลดเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าให้ ซึ่งตอนนี้ผมก็รอมันโหลดอยู่ ซึ่งบางคนก็อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับสำหรับคอมบางเครื่องเนาะ ซึ่ง ก็คือคอมผมค่อนข้างดีมันก็เลยจะไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ โอเค มาแล้วนะครับ ก็คือ มันจะขึ้นมาให้อย่างนี้เลย แต่ว่าคือท่านผู้ชมมันจะเป็น อีกแบบหนึ่งเนาะ คือ มันจะเป็นให้ใส่เป็น password ตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมาอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นใส่อีเมลแล้วก็ กด ก็ขอรหัสนะครับ แล้วเข้าไปดูใน อีเมลของตัวเองเลยนะซึ่งของผมมีแล้ว โอเค มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลย ซึ่งอันนี้ผมปิดไปได้เลยเนาะ เพราะว่าผมตั้งค่าไปแล้ว ซึ่งอันนี้ก็คือวิธีทำให้มันเป็น full screen เนาะสำหรับใครที่ไม่อยากเล่นอย่างนี้ ก็กดไปที่ปุ่ม F1 ครับ มันก็ขึ้นอย่างนี้เลย โอเค ต่อไป อันนี้ผมขอเปิดเอง คือถ้าผู้ชมสามารถทำตามผมได้เลย นี่ คือเป็นการเซตปุ่มของผมเนาะ อันนี้ทำให้เมาส์หายไป ก็จะต้องเป็นอันนี้ครับ อันนี้ ก็คืออันที่ทำให้เมาส์เราหายไปเนาะ ซึ่งพอกด มาตรงนี้ก็คือวางไว้ตำแหน่งไหนก็ได้เลยเนาะ ผมวางไว้ตรงกลางตรงนี้ ส่วนนี้จะเป็นปุ่มเดินนะครับ ส่วนนี้จะเป็นปุ่มเริ่ม เดิน auto quest ส่วนอันนี้เป็นปุ่มเปลี่ยนตัว ส่วนอันนี้เป็น skill พิเศษสำหรับพวกตัวระดับเป็นกรอบทองเนาะ โอเค ส่วน อันที่เหลือจะมีตรงนี้อันนึงเป็นปุ่มตัว Y จะเป็นปุ่มที่ทำให้ก็คือมันก็เป็น skill พิเศษ นะครับ ส่วนอันนี้เป็นเปิดโหมดแบบว่าเป็นโหมด berserk คือหมายถึงโหมดที่แบบว่ามันจะ buff ให้เราเร็วขึ้น ส่วน backspace อันนี้ก็คือจะเป็นกดข้ามนะครับ ก็คืออันนี้จะใช้เป็น single click หมดเลย มันจะมีแค่อันเดียวเนาะ ที่ เพื่อนแป๊บหนึ่ง พอดีฉันทำคลิปอยู่ ส่วนอันนี้ ก็ไอคลิปวันพีซไง โอเคเพื่อนจะขออัดคลิปของฉันต่อแป๊บนึงนะขอเปลี่ยนเสียงนะ โอเค อันนี้นะครับจะเป็นปุ่มโจมตีเนาะซึ่งผมเลือกไปอันนี้ให้มันกดคลิกคลิกอย่างนี้ได้ ส่วนนี้ก็เป็น skill นะครับ อันนี้ผมเซตตามแต่ใครจะเป็นเลขอะไรก็ได้เลยแล้วแต่ ส่วนอันนี้จะเป็น skill ulti เนาะ ส่วนอันนี้เป็น dash อันนี้เป็นล็อกเป้า ส่วนตรงนี้คืออะไรนะ อ๋อ กดคุยครับ โอเค ดูก็หมดแล้วเนาะซึ่งผมขอเข้า gameplay เลยนะกัน ขอตัดไปเลยนะครับ โอเค พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ซึ่งผมอยู่ถึงด่านอาราบัสตานะครับ ซึ่งอันนี้ผมต้องถึงเลเวลไอ้นี่ก่อน เลเวล32 ถึงจะไอ้นี่ได้ ซึ่งอันนี้ผมก็ นั่งดูไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าผมก็เล่นมา ก็ไม่นานมาก ซึ่งถึงผมก็จะมีตัวละครค่อนข้างเยอะแล้ว
ご安心なす。
何言ってんだ。
อันนี้ตัวละครที่ผมใช้บ่อยๆ ก็จะมีเป็น โซโล ลูฟี่
オーガ
俺はルフィ。
ซันจิและก็นามิ
まだこれ。
魔法使いちゃって呼んで。
นะครับ ส่วนพวกตัว
おかしいね。
mythic อย่างที่ผมได้ฟรีมาเนี่ย อย่างชิซารุกับเอเนลเนี่ย
それは神のみぞ知る。
ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่ผมก็กะว่าจะมาลองใช้ดู ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวตัวละครทีหลังเนาะ
俺は大剣豪。
แต่อันนี้ผมก็จะพาไปดู gameplay พวก story แต่ว่า อันนี้ผมจะเอามาให้ดูเป็นพวกด่านปกติก่อน เพราะว่าไอ้นี่ผมมันยัง เพราะว่าเลเวลผมมันยังไม่ถึงเนาะ อันนี้ผมใช้เป็น ตัวละครหลักเป็นลูฟี่รองเป็นซันจิ ซึ่งอันนี้อันที่สองก็เป็นหลักเป็นโซโล อันดับสองเป็นนามิ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าทำเป็น full screen เหมือนผมทำไง กด F11 นะครับ อันนี้ แล้วก็กดเข้ากันเลย อันนี้ก็รอโหลดนะครับ ตุ๊ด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 โอเคมาแล้วนะครับ ซึ่งตัวเกมก็เป็นอย่างนี้เลย ซึ่งเกมจะลื่นมากนะครับที่เราเล่นในคอมเนี่ย ซึ่งผมขอบอกเลยว่าท่านผู้ชมลองโหลดมาเล่นตามได้สนุกแน่นอน อ๋อ เดี๋ยวผมมาทำคลิปสอนโหลดไอ้นี่ด้วยนะครับทีหลังนะ ตัวมูมูเนาะที่ผมใช้เป็นเครื่อง emulation เนาะ โอเค เดี๋ยวผมมาสอนทีหลัง ซึ่งในตอนนี้ผมก็จะ โชว์ gameplay ล้วนๆเลย ครับ ซึ่งมันก็จะมีระบบสุ่มด้วยเนาะ ซึ่งท่านผู้ชมอยากเล่นเกมอยากให้ผมสอนโหลดเกมอะไรหรือสอนสมัครเกมอะไรบอกผมได้เลยเนาะ อันนี้ผมทำให้แน่นอน ผมไม่บิดแน่นอน แต่คือบางทีผมจะลงคลิปช้าบ้างนิดหน่อยนะครับพอดีผม ยังเรียนอยู่ ด้วยผมก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปแต่ผมก็จะทำบ่อยๆเนาะ ซึ่งอันนี้ผมก็จะบอกเลยว่า ผม ก็คือท่านผู้ชมอยากจะรู้ว่าคลิปจะลงเมื่อไหร่ก็คือ อันนี้นะครับก็คือจะลงทุกวันเนาะ ทุกวันที่ผมทำคลิปไว้ ซึ่งผม ก็ไม่มีตารางแน่นอนว่าจะลงวันไหน ซึ่งเดี๋ยวผมต้องทำ ไว้ ว่าจะต้องลงคลิปวันไหนบ้างอะไรยังไง เพราะว่าปกติผมก็ไม่ค่อยได้ทำ คลิปเท่าไหร่ บางทีผมก็ลืมบางทีผมก็อาจจะขี้เกียจนิดหน่อย <laughs> แต่ผมมาทำคลิปอย่างนี้ผมก็ชอบนะเพราะว่ามันสนุกมาก ที่มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดู ซึ่งนี่นะครับคือ skill ulti ของลูฟี่เนาะ จะเป็นการโยนศัตรูขึ้นไปแล้วก็ ก็คือปัดรัวๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็เป็น เกมแนววันพีซเนาะที่ก็เปิดมาได้ 2-3 ปีแล้วนะครับ ซึ่งผมเพิ่งจะมาโหลดเล่นนี่แหละ อ๋อใช่ผมลืมบอกอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับ คือท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าทำให้ปุ่มมันหายไปยังไง กดตรงนี้นะครับ คือแบบว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ คือถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมอ่ะมันจะมีเปิดตรงนี้สุดอยู่นะครับ แต่ว่าของผมมันปิดไปแล้วเนาะ ก็คือ หลังจากนั้นก็คือถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมปิดปุ่มมันก็จะหายไป โอเค มา gameplay ต่อ ซึ่งพอผมกด CTRL ซึ่งผมก็จำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไร มันก็จะปุ่มหายไปอย่างนี้ แล้วก็ผมก็สามารถกดต่อยได้เลย ก็คือผมสามารถกดปุ่มคลิกซ้ายได้ ปกติเลยเนาะ เหมือนเกมปกติทั่วไป แต่ว่า ปกติมันจะไม่สามารถกดอย่างนี้ได้นะครับ แต่ว่า มันคนอาจจะยังไม่รู้วิธีก็อาจจะกดอย่างนี้เอา แต่ว่าสำหรับผมเอาง่ายๆก็เลยต้องกดอย่างนี้เนาะ โอเค ซึ่งในตอนนี้ผมก็ ได้ลงมาถึงเลสท้ายแล้วครับ แต่เมื่อกี้ผมช้าไปหน่อยก็เลย ดาวมันก็เลยจะไม่ครบนะครับ ซึ่ง ไอ้พวกดาวพวกเนี้ยคือที่จริงเอาเต็มไม่เอาเต็มก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรมากนะครับ แต่ คือถ้าเอาเต็มเราจะได้ของมากกว่าเดิมเนาะ ผสมกับเขาจะแจกของฟรี ผมบอกเลยว่าเยอะมาก โคตรเยอะเลย ซึ่งอันนี้ผมก็จะมีตัวละครที่ได้ฟรีมาเป็นลูฟี่ Time Skip กับโซโล Time Skip เนาะ ส่วนอันนี้เป็นพวกตัวที่ผมใช้ตัวเดิม อันนี้เป็นตัวที่มีในเนื้อเรื่องนะครับ ก็คือจะเป็นอย่างนี้เลย ก็จะเป็นตัวเก่งๆอย่างนี้ แต่ผมอยากใช้ ตัวของตัวเองมากกว่า ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมโชว์ตัวละครก่อน ก็จะมีโซโลเนาะ ซึ่ง อันนี้ก็คือจะเป็นลายเส้นสวยมากนะครับ คือ มันโคตรสวยเลยอะ่ะ อันนี้ผมนับว่าอวยเกมนี้มาก เพราะว่าผมชอบมาก ซึ่งเกมนี้ผมก็นับว่ามีหลายตัวเลยเนาะ ซึ่งก็มีทั้งคิซาลงคิซารุก็ทุกตัวที่ท่านผู้ชมรู้จักนะ อย่างเช่นซันจิ อย่างนี้เลย โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็จะมาลงซ้ำให้เนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมช้าไปหน่อย ซึ่งอันนี้เป็นตอนโหลดเนาะ ก็จะมีภาพของตัวละครมาอย่างนี้เลย ซึ่งพวกระบบสุ่มกาชงกาชานี่ก็คือปกติทั่วไปเลยเนาะ ซึ่งอันนี้กดแท็บเปลี่ยนตัวละครนะที่ผมตั้งไว้ ท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าข้ามมาสามารถกลับไปย้อนดูได้นะคะว่าตั้งค่าอะไรยังไง ประมาณนี้นะครับ ส่วน ผมก็จะมี คลิปก็ค่อนข้างเยอะ ก็มีคลิปก็เลยเยอะใช่ปะ
居
ถ้าท่านผู้ชมเพิ่งจะมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็สามารถไปดูได้ในช่องผมเลยนะครับ Gaming with Peace and Friends เนาะ ซึ่งก็จะมีเพื่อนผมมากมาย อย่างเช่นฮาน อาเหลียง ซัน สักประมาณ3คนนี้นะครับ แต่ว่า ผู้สร้างช่องมาผมรุ่นบุกเบิกอย่างโมเน่ตอนนี้ยังมาไม่ได้ ยังติด อุบิเหตุอะไรนิดหน่อยอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวในอนาคตมาแน่นอน มาแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง ถ้าคิดถึงก็บอกกันได้นะครับ เดี๋ยว ผมก็จะไป พยายามหาวิธีให้เขามาแล้วกันนะ ซึ่งในวันนี้ก็อาจจะมีประมาณแค่นี้นะครับ แต่ผมก็โชว์ gameplay ต่อเหมือนเดิมแหละ แต่จริงๆผมก็อยากทำเล่นเนื้อเรื่องให้ท่านผู้ชมดูนะ แต่ ตอนนี้ผมก็เล่นมาได้ครึ่งก็ส่วนใหญ่ก็เน้นเล่นสอน gameplay เลยแล้วกัน ซึ่งเดี๋ยวเรื่องเนื้อเรื่องที่เหลือเดี๋ยวผมจะทำต่อไปในช่วงอาราบัสต้าเลยอ่ะ อันนี้ก็คือผมขี้เกียจไปเปลี่ยนไอดง ID เฉยๆคือจริงมัน add ID ได้นะครับ แต่ว่า ผมกลัวจะจำไม่ได้ว่าตัวเองใช้ ID อะไรผมก็เลยไม่อยากเปลี่ยน ก็เลยจะใช้อันนี้ ไปเหมือนเดิมนี่แหละ ซึ่งเดี๋ยวผมมาทำ playlist เนื้อเรื่องไว้ให้นะซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่า มันมีจนถึง ตอนไหน จนถึงภาคไหนบ้าง แต่ดูแล้วน่าจะมียาวไปถึงวาโน่เลยอะ ที่ผมเห็นนะ แต่ที่ผมแน่ใจก็คือ มีเยอะแน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวผมเอาไปเอาตัวละครให้ดูก่อน โอเค เดี๋ยวอันนี้ผมจะให้ดูตัวที่เป็น time skip เนาะ เดี๋ยวผมโชว์ตัวละครคิซารุกับเอเนลก่อนดีกว่า สองตัวนี้เป็นตัว mythic ที่ผมได้ เอเนลเขาแจกฟรีนะครับใน Battle Pass เนาะ คือเราเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็ได้เองอะ แต่แล้วเขาแจกฟรีเยอะมากนะครับตัวละครเก่งๆเนี่ย คืออันนี้ผมขอโชว์เอเนลก่อน นี่เนาะ เป็นอย่างนี้เลย มาแบบเท่ๆอย่างนี้เลยนะ ส่วนตัว skill นะเป็น skill พิเศษอันนี้ แป๊บนึงนะครับ ผมต้องไปตั้งค่าปืนก่อนนิด เมื่อกี้ผมนึกว่าผมจะใช้ skill พิเศษผมลืมไปว่าไอ้ skill ที่ผมจะใช้มันเป็น skill ธรรมดาผมดูผิด นี่ไง นี่นะครับเป็นตัวของเอเนลเนาะ จะมี skill พิเศษด้วยอย่างอันเนี้ย เดี๋ยวผมให้ดูท่าไม้ตาย โอเค 1 2 3นี่นะครับก็จะเท่ๆอย่างนี้เลยภาพสวยมาก ก็คือเอเนลจะแปลงร่างเป็นร่างเทพเจ้าสายฟ้านะครับที่ใช้ระเบิดตู้มลงมา damage แรงมากนะครับ เพราะว่าเป็นตัว mythic เนาะ ก็เลยจะโคตรเก่ง นี่นะครับก็เป็น skill มาดูฝั่งของคิซารุบ้าง ตัวของคิซารุนี่ก็คือผมจะโชว์ให้ดูเพราะว่า ตัวนี้ก็นับว่าลูกเล่นก็เยอะมากเพราะว่าเป็นตัวไอ้นี่เนาะ เป็นตัวละคร สายนี่เป็นสายผลปีศาจเนาะใช้ผลปีศาจผลแสง
行くよ。
ไลท์นั่นเองซึ่งตัวนี้เป็น
おお、
พลทหารเรือเนาะ
八咫の鏡。
โอเคซึ่งผมก็จะให้ดูท่า
困ったね。おお、そうなの。
เริ่ม นี่นะครับก็จะเป็น skill บินไป
それなら。
แล้วก็เตะตู้ แล้วก็ทำการใช้
八坂にの勾玉。
สุ่ม แสงยิงรัวๆอย่างนี้เลยนะครับสร้าง damage เป็นแสนเลยเนาะ
遅いね。
นี่นะครับก็คือจะเป็น damage แรงๆอย่างนี้เลย โอเคไปด่านถัดไป ซึ่งอันนี้ผมก็จะเล่นให้มันยาวๆหน่อยเนาะเพราะว่าพอดีผมชอบเกมนี้ด้วยแหละผมก็เลยจะทำให้ดู
どうしてこの時代、
นี่เนาะตัวละครไทจิมิ
悪が強いんでしょうか。
ซึ่งที่จริงท่านผู้ชมถ้าเกิดว่ามีเกม แนวอนิเมะอะไรมาแนะนำผมอีกก็ได้นะครับเพราะว่าผมจะพยายามอ่านคอมเมนต์นะ
おお。死ぬよ。
เพราะบางทีผมชอบลืมอ่านคอมเมนต์นะ
遅いね。困ったね。
โอเคก็เป็นอย่างนี้เลยครับก็จบไวมากนะครับคือเกมเนี้ย ตัวละครเก่ง เยอะมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านผู้ชมก็คือใช้แค่ลูฟี่ยังไม่ทำสคริปต์ก็เก่งแล้วครับ โอเคมาดูตัวของพวกลูฟี่ทำสคริปต์ที่ผมได้ฟรีมา กัน โอเคเริ่ม ซึ่งอันนี้ผมก็จะมาโชว์ skill เท่ๆให้ดูกันนะครับ ซึ่งก็มีหลายตัวนะที่ผมยังไม่มีเพราะว่าผมยังสุ่มไม่ได้กัน แต่คือท่านผู้ชมบางคนอาจจะเคยเล่นเนาะ ถ้าใครเคยเล่นบอกผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีตัวเก่งๆก็เอามาอวดกันได้ นี่ครับก็เป็น skill เท่ๆอย่างนี้กันเลย แต่ผมตั้ง time skip ผมใช้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โซโลผมใช้ถนัดมาก นี่ เป็น skill อย่างนี้เลย ศัตรูแบบผมกลัวแล้วครับพี่อย่าทำอะไรผมเลย นี่นะเป็นท่า นี่อย่างนี้เลย เอายังไม่ล่วงเหรอ โอเค ซึ่งอันนี้ผมชอบร่าง time skip ของแต่ละตัวมากนะครับเท่มาก เท่เกิน นี่นะครับเดี๋ยวผมโชว์ ulti ก่อน เฮีย
一大三千
ท่านี้ผมจำได้ว่าใช้ตอนไอ้นี่ ตอนที่ไอ้ตัวใหญ่ที่ไอเนี่ยเดโรซานะครับแต่ผมจำชื่อมันไม่ได้ ถ้าผู้ชมถ้าเกิดว่าจะรู้ชื่อช่วยบอกผมทีเพราะผมจำไม่ได้ นี่มาดู ulti ลูฟี่กันต่อย ผมโด คิงคอบบ้า ไม่แน่ใจว่าผมฟังถูกป่ะนะเมื่อกี้ เอายังไม่ตาย บาซูก้า ตายเรียบร้อย ซึ่งนี่ก็เป็นตัว ระดับ mythic กันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือพวกตัว time skip แต่โกงเป็นพิเศษ ก็โกงเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่า <laughs> ก็มันเป็นตัว time skip แล้วมันก็ต้องเก่งอยู่แล้วอ่ะ นี่ผมได้เสกตัวละครนามิมาไว้เป็นอัพดาวเนาะ นี้ผมจะจัดเป็นเซตเหมือนเดิมเลยโซโลตอนยังไม่ time skip เนาะ ซึ่งท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจว่าไอ้พวกตัวนี้มันจะเป็นไงแต่ว่า ด้านบนอ่ะมันจะมีขึ้นแปลภาษาให้เนาะสำหรับคนที่ไอเนี่ยอยากอ่านที่ก็คือสามารถไปอ่านแปลภาษาได้ แต่นี้ผมไม่เอาเพราะว่ามัน บังตาผมก็เลยเอาออกไป
鬼
เพราะว่า ผมชอบเล่นแบบนี้ นี่นะ skill
一刀流居合獅子
เป็นท่าดาบ EI ของโซโลเนาะ อันนี้ก็เป็นที่อลองปาร์ค อันนี้คือน้องว่าถ้าผู้ชมถ้าเกิดว่า ใครชอบเล่นเกมในวันอาทิตย์มันๆอย่างเงี้ย คือก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเพราะว่าผม ชอบเกมนี้ ชอบมากจริงๆผมใช้ ulti อย่างเดียวไม่ได้ใช้นี่ ซึ่งไอ้ skill ulti กับ skill ด้านบนนี้นะครับวิธีได้ก็คือเราต้องมีการ์ดของตัวละครก่อนซึ่งเดี๋ยวผม จะไปโชว์ให้ดู
三刀流奥義
ซันโทริวโฮชิ
三千世界
หมุนดาบ ซึ่งดาบนี้ภาษาไทยผมไม่แน่ใจว่าชื่อ skill อะไรนะครับช่วยบอกผมที เพราะผมก็อยากรู้เหมือนกัน
竜巻
โอนิกิริ เยี่ย นี่นะครับเป็นเกมที่ผมนับว่าชอบมากนะ ซึ่งผมก็ เพิ่งจะมาเจอ
鬼
เมื่อ 2-3 วันก่อนผมก็เลยเพิ่งได้เล่นเนาะ เอาละบาซูก้า โกมุโกมุโน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าท่าอะไรนะแต่ว่านะว่าเป็นท่าแกตลิงกันบาซูก้าเป็น skill รวมเนาะ ซึ่งนะว่าเป็น skill ที่รุนแรงและโหดมาก เป็น skill หนึ่ง คือถ้าท่านผู้ชมอยากได้ skill พวกนี้ คือท่านผู้ชมเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะมีโอกาสได้เองเลยนะ แต่ที่จริงถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากได้ไวๆเลยก็คือใช้ตัวละครที่เขาให้มาตามเนื้อเรื่องเนาะซึ่งเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูว่าเขายังไงแต่ว่า ท่านผู้ชมต้องไปสักประมาณช่วงโลกเทาอ่ะถึงจะได้ skill ของแต่ละตัวมา ของที่มันยังอยู่ในภาคแรก East Blue อยู่เนาะ ซึ่ง อันนี้ก็เป็น บอส นี่เนาะตัวละครที่มันมาจากเนื้อเรื่องอันนี้มันก็จะเก่งเป็นพิเศษ เก่งมากเลย นี่ก็จะมีโคบงโคบี้อะไรด้วยนะครับ ซึ่งผมนะว่าชอบมากเลย ผมบอกไปร้านเราแล้วผมชอบเกมนี้ โอเค ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นหน้าโหลดเนาะซึ่งก็จะมีตัวละครโชว์แบบฉากใช้ skill ซึ่งผมนะว่าเกมนี้ก็จะบางครั้งก็ภาพแอนิเมชันของเกมตัวเองหรือไม่ก็เอา ภาพในอนิเมะมาเนาะ ก็บางครั้ง
鬼竜巻。
เพื่อเข้ามาเลย ว้า นี่เนี่ยเจ้าโจรสลัด ซึ่งช่วงนี้นะครับผมเล่นจนเลเวลมันค่อนข้างเยอะแล้วมันก็เลยจะเก่งเป็นพิเศษเลย เอาละรับนี่ไปซับวิชาดาบไอ้ นี่แหละไอ้เจ้า หมอเองสามารถฮิวได้เองก็จะโดนเล็งเป็นพิเศษนี่เลย เกมที่มันฮิวมันโดนเล็งเป็นพิเศษเลยอ่ะ ซึ่งในเกมนี้ครับคือตัวรองนี่คือถ้าเกิดว่าเราเรียกออกมาช่วย ก็คือบางตัวก็จะมาช่วยสู้บางตัวก็จะมา buff มา heal อะไรอย่างนี้อย่างซันคิงนะครับ
三刀流奥義
ถ้าเป็นตัวรองจะมาช่วยฮิวเนาะ ตัวที่เป็นสาย support ก็คือผมก็ไม่แน่ใจว่ามีตัวอะไรบ้างนะ เอา อะไรมันยังไม่ตาย
鬼
ไปโอนิกิริ ไอพวกคนปืน ตัวน่ารำคาญมากนะไอพวกคนปืนเนี่ย ผมแนะนำนะถ้าเกิดว่าตัวถ้ามันไม่มีสายฮิวเนี่ย คือก็ให้จัดการพวกนี้ก่อนนะครับ
お安いご用だ、
โอ้ my god บอสที่ผมเจอก็คือตัวคอนโซลที่ผมเล่นถ้างั้นเปลี่ยนมาใช้เป็นลูฟี่แทน
キャプテン。
โอ้ย ได้จัดมาเลยโซโล่ เพื่อ ก็จะเล่นงงๆนิดนึงนะ โอ้มันก็ โห damage โคตรแรงนะ น่าจะลดไปหลอดเลือดหนึ่งหลอดนะ ที่ผมดู แต่นะว่า ลูฟี่ผมนี่ก็นับว่าก็ไม่ธรรมดานะ เขาก็ค่อนข้างเก่ง โอ้เมื่อกี้กูต้าทีเดียวโดนต่อยกระเด็นเลย แกตลิงกัน อันนี้เป็น skill พิเศษที่จะได้มา ตอนช่วงเล่นไปสักประมาณ 2-3 chapter นะครับ ก็จะได้มา นี่ โอเกสตา เวละ ผู้เกือบโดน
飯にするか。
นี่นะเมื่อกี้ซันจิออกมาช่วยฮิวผมนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าฮิวเยอะแค่ไหนแต่เมื่อกี้ผมเห็นว่าฮิว900 กว่าเลยก็คือตัว support ผมแนะนำว่าให้ up level ไว้ด้วยนะ โอ้ยโดด ได้มาเลย แต่ skill ของลูฟี่ Gatling Gun เป็น skill ที่ผม ใช้จัดการมอนตลอดนะ ส่วนนี้ผมต้องมาให้นี่ดาว เอากดผิด อันนี้ก็คือถ้ามากดเฉยๆอันนี้มันจะไม่ใช่ full screen
飯にするか。
ที่เราใช้นะ คือผมชอบแบบกดผิดทุกที คือปกติผมชินกับการกด ESC แล้วมันออกนะแต่เกมนี้มันต้องมากดตรงนี้ ส่วนในตอนนี้ผมก็จะไปเลือกตัวละครก่อน ซึ่งเดี๋ยวผมลงด่านนี้ด่านสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปทำคลิปอื่น ลงที่ซารุแล้วกันจบไวๆ โอเคมาแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็จะป้า
遅いね。
เรียบแล้วก็ อันนี้เป็นความรวดเร็วแล้วผมต้องจบภายใน
八咫の鏡。
เพื่อความรวดเร็วผมจะได้แนวดาวเพิ่ม
行くよ。
นี่นะครับก็คือภาพมันจะสวยมากนะถ้าอยู่บนคอม แต่ผมไม่แน่ใจว่าในมือถือสวยเหมือนกันไหม
遅いね。
ถ้าว่าใครรู้ก็
天の村雲。
บอกมาได้ แต่แล้วว่าถ้าใครมีคิซารุติดไอดีไว้นี่นะก็ดีมาก
死ぬよ。
วันนี้ แบกดีมาก
お安いご用だ、キャプテン。
มาเลยโซโล นายก็เป็นได้ตอนเช้าจะ
困ったね。
นี่แน่โดนนี่
おお、そうなの。
พุ่งไป
それなら。
เตะเอื้อ
八坂にの勾玉。
ที่ตั้ง โอ้ my god
死ぬよ。
นี่
おお、遅いね。天の村雲。
แทงเข้าไปโดนยิง เรียบร้อยชนะแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
遅いね。
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ